วันนี้จะพาทุกคนมาดูสมาร์ทโฟนรุ่นราคาไม่เกิน หกพัน บาทที่สเปคเขาจัดหนักจัดเต็มเกินราคามากๆ ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปนะคะสำหรับ Redmi สิบสอง รุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่สเปคแน่นมากๆ ถ้าทุกคนแบบว่าเป็นสายสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะคะ สาย Android ตัวนี้ต้องบอกว่าสเปคน่าสนใจมากจริงๆ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปราคาก็ดีมากๆ อย่างที่หลายคนรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยตลาดสมาร์ทโฟนเขาแข่งขันกันดุเดือดมาก ตัวนี้จะเอาชนะคนอื่นยังไง ไปดูกันค่ะ ตัวนี้เขาเปิดตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าเขามีหลายสี สีที่อิงได้มาลองใช้นะคะ ก็คือสี Midnight Black สี Polar Silver แล้วก็สี Sky Blue ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่าเอ่อชอบอะไรที่มันดูน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ ดูแบบล้ำๆหน่อย สี Sky Blue แล้วก็สี Polar Silver ก็คือตอบโจทย์มากๆ มันสวยมากๆทุกคน ส่วนคนไหนเป็นสายเท่นะ แบบชอบความพรีเมียมดูหรูหรา สี Midnight Black ก็คือสวยมากๆ วัสดุที่เอามาทำนะคะ ก็เป็นวัสดุภายนอกเป็นกระจกนะ มีความแบบสะท้อนเนาะ ดูพรีเมียมกว่าราคามากๆ นอกจากความสวยงามแล้ววัสดุของเขานะคะ ก็คือมีค่ากันฝุ่นกันน้ำหรือว่าค่า ไอ พี เนี่ย คือเลข ห้าสิบสาม นะ ก็คิดว่าเหมาะสมกับการใช้งานแล้ว แกะกล่องออกมาก็จะเจอตัวเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็มีสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จมาด้วย ตัวนี้เนี่ยชาร์จเป็น Type C นะคะ ก็เป็นอะไรที่ชาร์จไวแล้วก็ชาร์จเร็วจริงๆ มาดูที่หน้าจอบ้างดีกว่า หน้าจอของตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในตลาดสูงที่สุดจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในตลาดนะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบ Full เอช ดี Plus ตัวอื่นๆในตลาดเนี่ยบางตัวยังเป็น เอช ดี Plus อยู่เลย ตัวนี้ Full เอช ดี Plus ก็คือจะรองรับการใช้งานแล้วก็ภาพที่มีความละเอียดสวยคมมากยิ่งขึ้น ส่วน refresh rate นะคะจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง บางคนบอกว่าแบบเป็นสายชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย บางรุ่นในตลาดก็มี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่จริงๆอ่ะส่วนตัวคิดว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ก็คือเพียงพอแล้วกับการใช้งานในแบบว่าในชีวิตประจำวันของเรานะคะ และแน่นอนหน้าจอที่มีความละเอียดสูงก็ต้องมาคู่กับแบตที่อึดถึกทนนะคะ ไม่งั้นมันก็จะใช้งานได้แป๊บเดียว ตัวนี้เขาใส่แบตมาให้แบบจัดเต็มเลยคือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ แล้วก็สามารถชาร์จไวได้นะคะ หัวชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบแปด วัตต์ ซึ่งตัวนี้ก็คือสุดในรุ่นเหมือนกัน หลายคนอาจจะงงว่าแบบเออ ห้าพัน มิลลิแอมป์นี่มันคือเยอะแค่ไหนนะ คือจะบอกว่าอย่างรุ่นอื่นๆที่มันเคยออกมาในตลาดแล้ว แบตประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ใช้นะ standby อยู่เฉยๆเนี่ยสามารถอยู่ได้แบบ สองสาม อาทิตย์บางรุ่นก็มีนะคะ อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องของกล้อง ตัวนี้เนี่ยเขามีกล้องมากล้องหลัง สาม ตัวนะคะ แล้วก็เป็นกล้องแบบ เอ ไอ ด้วย ความละเอียดสูงสุดก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลด้วยนะ ใครที่แบบเป็นสายถ่ายรูปก็โอเค ได้ลองเอาไปใช้แบบข้างนอก outdoor ดูแล้ว กล้องก็คืออย่างที่เขาบอกไว้คือถ้าเป็นกล้องหลังอะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลใช่ไหมส่วนกล้องหน้าเนี่ยในฐานะที่เป็นคนแบบชอบถ่ายเซลฟี่คนนึงก็ได้ลองเอาไปถ่ายดูรู้สึกว่าเออมันมีความชัดแล้วก็มีความละเอียดสูงประมาณนึงเลยคิดว่าแบบถ่ายออกมาแล้วแบบค่อนข้างโอเคแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแอบขัดใจนิดนึงนะบางทีถ้าเป็นคนทำบล็อกหรือว่าเป็นสายแบบชอบถ่ายคอนเทนต์ไปด้วยพูดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่กล้องวิดีโอเขาเก็บเสียงดีเกินไปอะเขาก็จะเก็บเสียงมาทั้งหมดเลยแบบเสียงภายนอกอะไรก็เก็บมาทั้งหมดเลยส่วน Quality รู้สึกว่าอย่างกล้องหน้าเนี่ยถ้าถ่ายวิดีโออ่ะมันปรับได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะซึ่งรู้สึกว่าอันเนี้ย ดีเป็นความละเอียดที่สวยพอเอาวิดีโอลองเอามาดูแล้วแบบเออชอบถือว่าดี
วิดีโอนี้ก็ถ่ายด้วย Redmi ตัวใหม่เลยนะคะ ก็ดูว่ามันแบบชัดมากแล้วกล้องสวยมาก อันนี้คือเป็นแสงธรรมชาติเลยนะคะ อยู่ในคาเฟ่
นี่คือตัวอย่างภาพที่ถ่ายด้วย แสงธรรมชาติแล้วก็กล้องของ Redmi สิบสอง ค่ะ สุดท้ายนะเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของ RAM เขาจัด RAM มาให้แบบแปดกิกบวกแปดกิก ซึ่งถ้าไปดูรุ่นราคาประมาณนี้ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่อะเขาก็จะใส่มาที่สี่กิกหรือว่าแปดกิกตัวนี้คือถ้าแบบใส่เพิ่มเข้าไปแล้วรวมสูงสุดจะอยู่ที่สิบหกกิกเลยซึ่ง มันดีมากทุกคนราคาแค่แบบแค่นี้แล้วก็สเปคอัดแน่นมาขนาดนี้เอาละค่ะทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยชอบสเปคไหนบ้างคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะส่วนใครที่อยากจะไปสัมผัสเครื่องจริงแบบนี้ก็สามารถไปตามร้านได้เลยมีขายที่ Jaymart ด้วยค่ะ